สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังอยู่กับคุณดิษฐวัฒน์อิสระหรือคุณปลาทูค่ะ ซึ่งเป็น Creative Director บริษัทชาญอิสระ Development จำกัดมหาชน และกรรมการผู้จัดการบริษัทร่วมอิสระจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบครับ
และในสัปดาห์นี้นะคะ คุณปลาทูก็จะ ให้เราได้เห็นความพิเศษของแบบบ้าน modular
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะพาดูบ้านของ
นะคะว่ามีความพิเศษยังไง
SCG Heim นะครับที่โครงการบ้านศรีตะวันเราได้ใช้นะครับ
ค่ะ
เราได้ร่วมออกแบบกับทาง
ค่ะ
SCG Heim เลย เพราะว่ามีหลายจุดเนี่ยที่ SCG Heim เนี่ยก็ยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับนั้นเป็นการร่วมออกแบบ
ครั้งแรกที่นี่เลย
ครั้งแรกในโลกเลยด้วยซ้ำไปครับ
ในโลกเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับ เราประยุกต์เทคโนโลยีญี่ปุ่นเขาครับให้เข้ากับ สภาพอากาศของบ้านเราอะครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวไอ้ตัว living room นะครับ
ค่ะ
บัสอันนี้คือจุดศูนย์กลางของครอบครัวเรานะครับ เราแน่นอนก็มีทำอาหารมี pantry มี island มี dining แล้วก็ต่อด้วย
อื ม
living นี่ก็คือจุดศูนย์รวมของครอบครัวมาพักผ่อนอยู่อาศัยด้วยกันครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวผมผ่านเร็วๆเลยเนอะต่อเลย
ค่ะ
บ้านที่ศรีตะวันนะครับ เราก็ใช้บริษัท Habita ออกแบบนะครับ ซึ่งบริษัท Habita เนี่ยเราก็ร่วมมือมาแล้วที่ศรีพันวา
ค่ะ
ที่บ้านทิวทะเลบ้านชันทะเล
โอ้โห
คือ
แต่ละชื่อนี่
นอกจากที่เขาเก่งมากแล้วอ่ะเราค่อนข้างมั่นใจว่าของที่เราได้เนี่ยจะเป็นของคุณภาพ Habita เองเนี่ยเขาก็วางคอนเซปต์ไว้ว่าเราอยู่ต่างจังหวัดอยากอยู่ outdoor เยอะๆชั้นบ้านเราก็จะแบ่งเป็นสองอาคารสองเรือน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เชื่อมด้วย deck ของเรานะครับ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยจะทำอะไรเราก็ได้อยู่กับบรรยากาศข้างนอกอยู่กับธรรมชาติอย่างนี้นะครับ
อือหือ โอเค
อันนี้ก็ห้อง master เรานะครับ
ค่ะ
ห้อง master ก็อย่างที่บอกทุกห้องเนี่ยกระจกเยอะหมด
สวยมาก
ครับ เมื่อกี้ที่เล่าถึงว่าตัวทางชาญอิสระเนี่ย
ค่ะ
ได้ร่วมออกแบบกับ SCG เลยนะครับ
ค่ะ
คือได้ร่วมออกแบบจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าคิดออกแล้วบ้าน modular เนี่ย
อืม
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยหน้าต่างเขาจะเล็กๆ
ค่ะ ใช่จะ
จะอยู่ในเมืองติดกับเตียงนอนนะครับ เราก็จะมีโซน
ค่ะ
walk-in closet
อืม
ซึ่งก็มีตู้เสื้อผ้าเยอะนะครับ แล้วก็มีส่วน
ค่ะ
powder table นะครับสำหรับผู้หญิงจะแต่งหน้า
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเราก็มีทั้ง shower แล้วก็มี bath ด้วยนะครับ เพราะอันนี้เป็น master ของเราครับ
อือหือ
อันนี้ก็ห้องนอนที่2แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็น่าอยู่อบอุ่นตกแต่ง
อืม
ให้สบายๆ ให้ดูเด็กขึ้นหน่อยนะ
มีโทนอบอุ่นค่ะ
และแน่นอนเราก็มีหน้าต่างทั้งสองกำแพง
ค่ะ
ครับ นี่ก็เป็น feature ของเราห้องน้ำในตัวทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัวนะครับ
แล้วก็มีห้องน้ำ ในตัว
และส่วน living room เองก็มีห้องน้ำแยกมาอีกครับ อันนี้ก็คือห้องนอนสุดท้ายของเรานะครับเป็นห้องนอนที่
ค่ะ
3 นะครับ แต่ว่า ที่นี่ก็ interior เราได้ใส่กิมมิคเข้าไปนิดนึง ขอเป็น pull out bed เพราะว่าเราจะได้จัดฟังก์ชันให้เป็น
อ๋อ
reading room ก็ได้หรือเป็น home theater อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะอ่ะ ค่ะ
เพราะบางทีเราก็ไม่ได้ไม่ต้องใช้ทั้ง
อาจจะไม่อ๋อ
3 ห้องอย่างเงี้ย
ฮะใช
ก็อันนี้เป็นห้องอเนกประสงค์นิดนึง
่ แต่ละห้องนะคะก็
ครับ
คือน่าอยู่หมดเลยทุกห้อง
น่าอยู่ครับน่าอยู่ครับอยู่แล้วอบอุ่นครับ
ใช่ ใช่รู้สึกอบอุ่น
มาเที่ยวต่างจังหวัดเราก็ต้องมาเที่ยวเป็นครอบครัวนะครับทั้งบ้านนี้ก็ได้มาเที่ยวทั้งครอบครัวแล้วก็ได้อยู่กับธรรมชาติอย่างจริงๆครับ
ใช่ ค่ะ ตอบรับครบทุกฟังก์ชันเลยจริงๆนะคะที่นี่ เอาละค่ะแล้วตอนนี้เราก็ยังมีอีกหนึ่งส่วนตรงด้านนู้นเนาะที่เป็น ไฮไลท์ใช
Moon Deck Moon Terrace ของเรานะครับ
่
อันนี้ก็เอาไว้ช่วงยามเย็น
ค่ะ ค่ะ
หรือว่ากลางวันก็ได้ถ้าใครอยากอาบแดด
โอ้โห
<laughs> ถ้าอินเตอร์หน่อย
อันนี้ต้องเป็นแนวฝรั่งนะคะ
ใช่ฝรั่งหน่อยครับก็อาบแดดได้นะครับใช่ครับ
อ่าฮะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะที่สำคัญ โปรโมชั่น
โปรโมชั่นก็โปรโมชั่นเราก็คือเป็น fully furnished นะครับ คือบ้านพร้อมอยู่เลยนะครับเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
built in นี่เราให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็ที่บ้านศรีตะวันนี่ก็เป็นโครงการที่ พูดจริงคือใกล้กรุงเทพมากครับ
ค่ะ
เดินทางมาแค่ 2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ แล้วก็ราคาเริ่มต้นที่
ค่ะ
13 ล้านครับยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยครับ
เหมาะกับการพักผ่อน และที่สำคัญนะในวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปลาทูนะที่มาให้ความรู้และก็เรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะใครสนใจก็แวะกันมาได้เลยค่ะที่บ้านจิตตะวันนั่นเองสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถ้าผู้ชมท่านใดอยากมาเยี่ยมบ้านศรีตะวันนะครับ เราก็ขับรถมาสักประมาณ 2 ชั่วโมง จากกรุงเทพนี่เองครับ เลยฟาร์มโชคชัยมา 15 นาทีก็ถึงแล้วนะครับ ดูหนังยังไม่จบเลยครับ